สวัสดีเหล่าสมาชิกช่องเลี้ยงหลายนะวันนี้ในเมื่อใกล้วันสงกรานต์แล้วเราจะมาเปลี่ยนแนวการทำคลิปผมกับ Reddit นี้ Thanks ไอ้ที่ โอเค เริ่มมา we we what อะไรวะเนี่ย ขอบคุณ ตอนนี้เกียรติชุด costume บาร์นี่สำหรับ party entertainer สำหรับเด็กแล้ววันนี้คือชุดสำหรับเด็กเหรอ บ้าเด็กเห็นชุดนี้ไม่ก็ ขนาดผู้ใหญ่ยัง ผมเห็นแล้วขี้กำลังจะแตกเลยแล้วเด็กจะไหวเหรอ อู้ อันนี้อันนี้น่าเป็นที่ใส่ชาบูเนื้อว่าใครเป็นคนออกไอเดีย มันเหมือนในเครื่องประหารสมัยก่อนนะไอ้ที่มันเอาวัวมา เหรอ <laughs> ขอบคุณ ฉันเกลียด บาร์เดลิซ่า figure ที่ทำมือละ <laughs> เนี่ยที่ทำมือเหรอ ไม่ไม่ต้องห่วงผมของทำมือก็น่าอาจจะประมาณนี้แหละ ไอ้บาร์ยังพอได้เว้ยแต่ลิซ่าผมหายไปไหนหมดวะฮะ ขอบคุณทั้งเกียรติอุปกรณ์ทำครัวที่มีขน ว่าใครเป็นคนออกไอเดียนี้ไว้ที่มีอุปกรณ์มีขนวะถ้าเกิดเป็นในพวกแครกเกอร์ขนมนี้ยังพอได้แต่ถ้าเป็นน้ำ มันจะกินยังไงวะไอ้น้ำอ่ะมันมันแบบดูดซึมน้ำเพราะฉะนั้นเอาจิ๋วมัก ประมาณนั้น <laughs> ขอบคุณนั่นเกียรติ ไฟ ตุ๊กตาตุ๊กตุนเป็นไฟของหาดีแล้ว C ยุคเจ็ดศูนย์ถึงแปดศูนย์ <laughs> ราคาสองพันดอลลาร์ ใครมันจะไปซื้อมาถามจริง <laughs> แค่หน้ากูไม่อยากซื้อแล้ว น่ากลัวสยสยอง ขอบคุณฉันเกลียดไอ้สายไอ้เฮดเลสพวกนี้ <laughs> เนี่ย <laughs> เหมือนโจรเลย อ๋อมันเคยที่รองหนอนแต่ว่าใส่มันก็เหมือนเหมือนโจร <laughs> ถามจริง ตำรวจเขาไม่ทักก็ก็บุญละคุณฉันเกลียดเบอร์เกอร์อี อิวอะไรเนี่ย <laughs> ฟริกี้อาเบอร์เกอร์ น่ากลัว <laughs> ทำไมมัน ฟันมันไอ้ฟันฟัน หลักอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม มันน่ากลัว แล้ววันเนี้ยอ่ะเอาไปกันต่อไปดีกว่า ทุกครั้งที่ผมกลับมาบ้าน ฉันจะต้องผมจะต้องดูเคอร์บี้จากนรกนี่ ซึ่งเป็นงานที่ผมทำจากโรงเรียนอนุบาล <laughs> นี่แม่ผม แฝงเอาไว้ที่ฝาตู้เย็น อ่าความรักของแม่ช่างเต็มเปี่ยมเหลือเกินเมื่อผลงานคุณจะอุบาทแค่ไหนแม่คุณนั้นก็จะสามารถชมคุณได้เสมอนะผมเพราะนั้นรักแม่ของคุณนะครับ ขอบคุณ ฉันเกลียดไอ้ pomelo seed ที่มันเหมือนฟันอยู่ในนั้นของฉัน ยิ้วอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นเมล็ดส้มนะ ที่มันเหมือนฟันเดียวแต่ทำไมผมเห็นแล้วมันเหมือนไอ้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคุณ ตอนนี้ฉันเกลียด ควีเทลเวอร์ชันสมจริงพิเศษละคือต้นฉบับ อันนี้คือสมจริง อ่า ขนลุกอยู่ มันทำให้ผมรู้สึกไอ้นินจาเต่าไมเคิลเบย์อะที่มันแบบแบบผิดแปลกจนประหลาดอะเออ นั่นแหละ ขอบคุณ ฉันเกลียดรูปปั้นเอวินคนหน้าขนลุกเนี่ยแล้ว <laughs> รูปปั้นเอวิน แต่จะเป็นรูปปั้นเอวิน ดูดวงตานั่นสิอื้อ นั่นคือสาเหตุที่มิกกี้เมาส์ใส่ถุงมือเหรอ ข้างในมือเป็นอย่างนี้เหรอ ยิ้ว ไม่ใช่แบบพอถอดถุงมือปุ๊บแล้วเล็บยาวขึ้นแล้วจะไปจ้วงหน้าใครตอนเที่ยงคืน ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ขอบคุณ ฉันเกลียดปลาฉลามไซคอบ เดี๋ยวดูรูปเต็มดิ เออ มันเหมือนในตัวในตัวหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้ เออ มันมันชื่ออะไรวะ ไม่รู้ดิ อ่ะ ไปต่อไปเลยแล้วกัน <laughs> ขอบคุณ ฉันเกลียดหมูที่สิงใน โชริโซของฉันและ มันทำไป มันไปทำยังไงให้มันอยู่ในสภาพนั้นวะ มันคืออะไรอะไส้อั่วเหรอ ฉันเกลียด ทีวอตยี่ อันนี้น่ากลัวนะ ไอ้อย่างเงี้ย ถาม ถามจริงไป ติดอย่างนี้มาได้ไงเนี่ย มันเกิดอย่างนี้ อ๋อ นี่นั่นมันตาไม้มั้ง แค่มันสมจริงเกินจนมันเหมือนตาจริงๆอะ ถ้าเกิดในแง่ความจริงไม่ได้น่ากลัวเลย แต่มองไปไกลตอนคืนก็ขนลุกอยู่ ขอบคุณ ฉันเกลียดภาพช้างที่ดูเป่งมา <laughs> โอ้ โอ้ อ่า อะไรเนี่ย ช้าง ข้างในช้างเป็นอย่างนี้เหรอ อี น่ากลัวเหลือเกิน หอยแครงเคลื่อนไหวได้ยังไง ไอ้ลิ้นอ่อนอุ่นของลิ้นอ่อนๆของมันทำหน้าที่คล้ายกับไอ้เท้าเคลื่อนที่เมื่อ หอยเห็นว่ามันเนี่ยมันรู้สึกว่าอยู่ในอันตราย มันก็จะใช้เท้า ใช้หนึ่งฟุต เดินไปบนทรายสิบสองวินาที คุณตอนนี้ฉันเกลียดเบิร์บเวอร์ชันมนุษย์ละ ใคร ใครสรรหาวะ ทำจริง มันก็ดูเฟี้ยวไปแบบนะเพื่อน แต่ว่าใจหนึ่งมันก็ เอ่ออย่าไปเดินแถวถนนตอนเที่ยงคืนแล้วกัน เพราะไม่งั้นคนอาจจะวิ่งหนีหมดก็ได้ คุณฉันเกลียด live action พิกกี้ปรากฏตัวของพิกกี้จาก live action จาก จาก Lilo and Stitch Remake Trailer ว้าว มันก็น่า มันก็ล้ำไปหน่อยด้วยแต่ใจนึงมันก็น่ากลัวอยู่ ดูจากสีหน้าแล้วแหละ เออ ยิ่งมีตาเดียวยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลย คือ ไม่เอานะ ขอบคุณ ฉันเกลียดการทำความสะอาด Garden Table ของฉัน และตามหา ถุงแมงมุมสีเหลือง ที่ข้างในนั้นมี อยู่ข้างใน อิวอะไรเนี่ย ฮะ อิว เอาเป็นว่าเราจะไม่คุณ ฉันเกลียดรูปปั้นโรแมนติกแล้ว <laughs> อะไรวะ ใครเป็นคนคิดดีไซน์นี้เนี่ย ออกเลย อุ้ยทำมันให้มันเป็นมืออย่างนี้มันก็พอความคิดสร้างสรรค์อยู่เพื่อนแต่ทำไมต้องไปทำที่หน้ามันวะ มันแบบ อย่างนี้เหรอ มันก็เลยขอบคุณฉันเกลียดปิกาจูที่ถูกสิง <laughs> น่ากลัว ผมเดาได้ว่าไอ้บริษัทที่ทำไอ้เครื่องอันนี้น่าจะไม่ใช่แบบถูกลิขสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ หน้าตามันเอ่อ อะไรเนี่ย ถือว่าน่ากลัวอยู่คุณ ฉันเกลียดแฮมเบอร์เกอร์ที่มีหวอดละ ฮะ อิวอะไรเนี่ย เหมือนเนื้องอกเลยอะ ดูดิ เนี่ย what เนื้องอกเหรอ น่า น่ากลัวสยอง พ่อของคุณบอกว่า ที่ไหนที่คุณ smoke weed อยู่ในห้องเหรอ คุณเคย smoke weed อยู่ในห้องไหม ผม ผมบอกก็ไม่นี่ แมวในห้องนั้น <laughs> ไม่สูบแน่นะหนุ่ม ไอ้แมว <laughs> พอมองอีกมุมหนึ่งไอ้หนุ่มมันไม่ได้สูบหรอก แต่อาจจะเป็นไอ้แมวเนี่ยแหละ ทำหน้าเคิร์มขนาดนั้น เอาคุณ ฉันเกลียดช็อกโกแลตบันนี่ที่น่าขนลุกนี่ซะแล้ว ถามจริง อันนี้น่ากลัวนะเนี่ย มันเงิน <laughs> ตลกอยู่ โอ้ เขาเกลียดหน้ากากแบบใสแล้วแล้วนี่ มันก็เทคโนโลยีปกติไม่ใช่เหรอ มันไม่เห็นจะมีอะไรแปลกเลย เออ หน้ากากใสทำให้สามารถที่จะอ่านจากริมฝีปากได้ <laughs> I bet your jellyfish in my <laughs> นี่น่ากลัว คิดสภาพคุณแบบตื่นมาแล้วก็มาเจอภาพเนี้ย คิดว่ามันน่ากลัวไหมล่ะ แต่ก็อ่านิดนึง นิดนึงเหรอมั้ง อีอันนี้คือเอาอะไรมาผสมลงกันเนี่ย มีนั่นนี่น่าจะเป็นกล้วย มีไอเอ่อปลาปลา แล้วก็มีไข่ดาว แป้งที่ยัง ชาวอิตาเลียนกำหมัดแล้วเนี่ย ขอบคุณ ฉันเกลียดกระต่ายอีสเตอร์ที่นำความสุขมาให้เด็กๆ <laughs> ดูหน้าเด็กพวกนั้นคงมีความสุขน่าดูเลย แล้วดูกระต่ายนั้นด้วย มันเหมือนเพิ่งออกมาจากโลงศพแล้วก็เอามาให้เด็กดูอะ อีถามจริงใครเป็นคนคิดไอเดียที่ทำชุดกระต่ายสมจริงแบบเนี้ยทำเป็นแบบไอ้นี่ดิ ไอ้เอ่อมันเรียกแบบลูนี่ตูนส์นะ ขอบคุณขอบคุณ ฉันเกลียดแมวดำที่แปะหน้าฉัน แมวดำที่ใส่หน้ากากแป้งแพนเค้ก <laughs> เอ้ยอันนี้น่ากลัว อันนี้ยัง โอ้ย แมวที่มีแพนเค้กแปะที่หน้า เหมือนเคยเห็นในหนังสยองขวัญเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะ แต่มันก็ อิ่ว มันก็น่ากลัวอยู่นะ แบบเนี้ย ขอบคุณ ฉันเกลียดสัตว์ประหลาดใต้ทะเลแล้ว อ๋อ อันนี้นั่นเป็นปลาที่ปลาสเตอร์เจียนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ ปลาที่มันปลาโบราณอะ แต่ว่ามันก็ มันก็น่ากลัวอยู่ดี ถ้าเกิดใครไปเจอดูแล้วไม่รู้จักก็อาจจะคิดว่าเป็นปลาฉลามโบราณ หรือสัตว์ประหลาดอะไรประมาณนั้น ขอบคุณ ฉันเกลียด เอ่อ แทนเดมเทิร์ดละ มันเหมือนกรณีอะไอ้ส้วมสองอันในห้องน้ำอันเดียว ความรู้สึกมันก็จะแบบ เฮ้ย จอห์นนี่ นายเคียงข้างฉันเหรอ อ๋อ ใช่เลยว่ะ เซต นำมาขี้ด้วยกันเหรอ อารมณ์ประมาณนั้นทุกคนเข้าใจใช่ไหม แบบจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เอาคุณ ฉันเกลียดแอง comic Angry Bird ละ อู้ อู้ Super Angry Bird จาก ไอ ดี ดับเบิลยู ซะด้วย ตอนเป็นการ์ตูนมันก็น่ารักอยู่นะ แต่ทำไมมันพอมันเป็นตัวใหญ่ๆแล้วมันรู้สึกแบบ ประมาณนั้นแหละ ขอบคุณ ฉันเกลียดช้างในสวนสนุกซะแล้ว <laughs> ถามจริงใครวาดเนี่ยช้างบ้านหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ เนี่ยเป็นช้างที่มีปากมันก็จะประมาณแบบ อ่า เอาว่านึกภาพไม่ออกแล้วกัน เพราะว่าฉันเกลียดตุ๊กตา Grinch Doll Grinch Doll แล้วมันรู้สึกเหมือนจิมแคร์รี่เลย อีอันนี้ก็ไม่รู้ดิ ดูหน้ามันก่อน อ่าอิว อีอันนี้ไปอยู่กับไอพิซซ่าข้างบนนั่นเลย ความจริงใครไม่คิดค้นไอเดียนี้เนี่ย ชาวอิตาลีกำหมัดอีกหนึ่งละ ฉันเกลียดที่วาเลนไทน์การตกแต่งของฉัน ตามจริง ใครมันจะเอาตกแต่งวาเลนไทน์อันนี้วะถามจริงมันน่ากลัวนะเนี่ยไอ้พวกเห็บหมามัน อี เหี้ย อันต่อมาฮะ อันเกลียดไอ้ เอ่อ gummy snake กลายพันธุ์นี้เหลือเกิน ยิวแถมมันยังทักทายด้วยนะไฮ มันเหมือนในหนังเรื่องหนึ่งอะไอ้ที่มันเป็นจับคนไปทำอย่างงู้นอย่างเงี้ย โอเค เอาอันไป ออย มาครับมูวี่อันนี้ยังไม่ได้ไปดูนะแต่ว่า คือทางบ้านเขาบอกไม่ให้อยากไปดูกันไม่รู้ทำไมเหมือนกันเพราะว่ามันเสียตังค์แล้ววันนี้แหละ สตีฟฉันเกลียดโคมไฟสำหรับคน กองไฟนี้ เพื่อคนกลัวหลุ ยิวห้ามมองห้ามในมุมคนปกติอาจจะไม่ได้น่ากลัวมากนะแต่ มองดูแล้วมันก็น่าขนลุกอยู่แหละขอบคุณ ฉันเกลียดตุ๊กตาที่ทำจากปุ่ม ยี่อะไรเนี่ย คือมันก็ออกดูเจ๋งอยู่นะแต่ว่า โอ้เขามีเขียนด้วย Creative and Cute อันนี้เรียกคิวบ้านคุณเหรอ ฮะขนลุก ตาเหรอเนี่ย คุณ เนี่ยขอบคุณฉันเกลียดแอนิมอลของมาริโอแล้ว <laughs> นี่คือ วิวัฒนาการของมนุษย์ของมาริโอของมาริโอ ขอบคุณฉันเกลียดซิมสัน ปะบ้านบอลซิมรูปซิมสันแล้ว เฮ้ย อันนี้ก็น่ากลัวอยู่นะ มันให้อารมณ์ถ้าเกิดนำลิงไม่ได้แต่ถ้าเป็นสายเล่นเกมก็แบบ Dark Souls ทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะผม อีกไม่กี่วันก็ถึงวันสงกรานต์แล้วเพราะนั้น บาย